ดเลยเนี่ย
รองทรงสูง
ช่อง2ช่อง3ในการตัดนะ ดูนะ1หวี หวี2ไล่ขึ้นไปเห็นไหมนิดเดียวเราจะดันให้สุดอย่างนี้นะ ดันแค่นิดเดียวนะครับแค่นี้2 3ขอบนี่แหละ แล้วเราให้มาแต่งข้างล่างกันรายละเอียดข้างล่าง สร้างกรอบให้ได้ก่อน กรอบทรงสวยด้านล่างไม่น่าห่วงครับ1 2 3กรอบนี่แล้วนะ จุดที่1นะ จุดที่2วางเห็นไหมงัดขึ้น1 2 3ไปเชื่อมขอบดูนะจุดที่2 1 2 3ยกเพื่อไม่ให้ผมมีขอบ จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมลูกค้าเรา ทรงที่3แล้วอีกหน่อยก็จะเป็นแมนบันแล้ววินเทจต่อไว้ให้นกไถเล่นแล้วทีนี้ ตีกรอบให้สวยครับกรอบทรงให้มันได้กันก่อน2เลยนะอันนี้คือจุดที่2นะครับ ข้างล่างเราอย่าเพิ่งไปมองนะตรงนี้ปล่อยไว้เราไล่ตรงนี้สวยก่อน ไม่งั้นงานเราจะไม่เดิน เราจะโมโฟกัสตรงนี้ทีมาตรงนี้ดีขึ้นลงขึ้นลงน่ะทำให้ช้าสำหรับช่างใหม่นะ3นะครับไล่เหมือนเดิม1 2และ3เห็นไหมครับ หลังจากนั้นมาเก็บนวลด้วยการตั้งหวีย้อนผมขึ้นไปด้านบนอย่างนี้ได้ สังเกตขอบทรงนะ อันนี้คือตำแหน่งที่3เป็นกรอบย่าง นั่นแหละอยู่นั่นแหละนี่กรอบอยู่นี่ ความสูงด้านหลังทีนี้ตำแหน่งที่4นะครับดูนะ45องศาครับจากนี้เลย วางขึ้นปลายหวีชิดโคนหวีเล็งมาหาจุดนู้น ดูนะ ไล่ขึ้นไป1 2 3 4หวีเราอยู่แนวเดิมนะนบนะ5 6มาชนหูแล้วใช่ไหมยกตัวนี้เชื่อมครับยกเชื่อม เห็นไหม เชื่อมมันจะคนเข้าหากันตรงเนี้ย
ที่สี่
เป็นจุดเชื่อมเห็นไหมเห็นขอบไหมมองเห็นไหมนี่ เนี่ยขอบตรงนี้นี่ ผมก็เป็น2 4 3 4เห็นนะเห็นนะโอเคนะ แล้วที่เหลือเราค่อยมาไล่รายละเอียดทีหลัง สร้างกรอบให้สวยก่อน ข้างล่างค่อยว่ากัน ตีกรอบให้นวล นี่คือเก็บนวลด้านล่างนะครับ ขอบทรงอยู่เนาะ ตำแหน่งที่5ครับทีนี้ นี่คือตำแหน่งที่4ตำแหน่งที่5จากนี้ไปหาจุดนี้ ตรงนี้ที่เราต้องเชื่อม นะครับวางขึ้น 1 2หวีเราอยู่ด้านล่างนะตรงนี้อย่ายกขึ้นยกลงนะ หวีอย่าดิ้นนะครับหวีให้อยู่ กับฐานเดิมให้ได้ แล้วเราสังเกตโฟกัสขอบทรงให้นิ่งให้ตรงนะครับถ้าขอบทรงสวยด้านล่างก็จะสวยตาม ถ้ากรอบทรง เบี้ยวด้านล่าง ก็ไม่ต้องคุยเห็นไหม ได้กรอบทรงแล้วนะ ใช้หวีใหญ่ด้านห่างนะครับ เสร็จแล้ว หาแล้วเนาะ
โอ้ยอาจารย์
ขาเหรอ
ขาเขาไม่ขัด
ระวังระวัง บิดนะฮะ6ทีเนี้ยเนี่ยขอบอยู่นี่นะ จุดที่6ครับเห็นไหม1 2 3ขอบทรงมาแล้วแล้วค่อยเก็บ รายละเอียดทั้งหมด6 7ทีเนี้ยปลายหวีชิด โคนหวียกเล็งไปจุดนั้นดูนะเนี่ยค่อยๆไล่ ยกเชื่อมตรงนี้เนี่ยจุดเชื่อมเห็นไหม ขอบมานี่ เชื่อมประกอบ แล้วทีนี้ก็จะหมดปัญหาข้างซ้ายกับข้างขวา
ไม่เท่า
ทำไมไม่เท่ากัน เพราะว่าอันนี้มันเท่ากันอยู่แล้วเราเชื่อมกันจุดต่อจุดใช่ไหม เห็นไหมครับดูสองข้าง มองดูตรงไหมดูข้างนี้ ข้างซ้าย ข้างขวาเห็นไหม หลังจากนั้นเราก็จะใช้ ตัว กันขอบ กันให้รอบ กันขอบเสร็จ ค่อยใช้เบอร์1เก็บรายละเอียดทีนี้
อันนี้โอเคใช่ไหม
อันนี้คือสร้างกรอบทรงรองทรงสูงนะการเก็บรายละเอียดอีกต่อไปโอเค